เฮ้ย ลิงมันมาอยู่ท้ายรถนะมิลิน เอามาหาป้าเร็ว เฮ้ย เออ น่ากลัวเหมือนกัน ดูดิ มีวิ่งลอดท้องช้างด้วย เอาหมวกปิวแล้วมิลิน วันหยุดแบบนี้คิดถึงเขาแหละ ก็เลยพาน้องมิลินมา เขาใหญ่ จ่ายตังค์เรียบร้อย ไป โอ้โห ดูดิ นั่งดีๆนะ ระวังหล่นมิลิน นั่นหาวซะแล้ว ยังไปไม่ถึงไหนเลย บรรยากาศดีมากเลยเพื่อนๆ เขียวชอุ่มเลย หนาวแหละ รู้สึกจะ ยี่สิบเอ็ด องศาเอง เอามิลิน ลงไปผึ่งแดดแป๊บหนึ่ง โอ้โห วิวสวยมากเลย มีน้ำด้วย ไปไปมิลิน ลงไปดูกัน ลมอย่างแรงเลยแหละ เอาหมวกปิวแล้วมิลิน ขอยืนสวยๆแป๊บนะ เอาปิวอีกแล้ว ไม่ต้องใส่แล้วละมั้งมิลิน เอาทำเวลาหน่อย ไปกันต่อ จอดแวะดูวิวหน่อย เฮ้ย ลิงมันมาอยู่ท้ายรถนะมิลิน สงสัยจะหาของกินแหละ ลิงจ๋อตัวน้อยน่ารักเชียว เอาไอตัวนี้หรือเปล่าที่ขึ้นรถเราตะกี้นี้ ว้าว วิวอย่างสวยเลยมิลิน เอาอีแม่อุ้มดีๆ ระวังตก ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ไปดูกัน ชี้ใหญ่เชียว เจอช้างตัวใหญ่แหละ ถูกใจน้องมิลินเขาแหละ จ้องใหญ่เชียว ดูดิ มีวิ่งลอดท้องช้างด้วย ขอให้โชคดีปีหน้า ได้สักแสน sub เด้อ เอาระวังหัวจะไปชนงวงด้วยนะมิลิน พลาดไม่ได้แหละ คอนเซปต์นางไปที่ไหนต้องเต้นที่นั่น มุมตรงนี้ก็สวย ถ้าเพื่อนๆไปอย่าลืมไปถ่ายรูปกันนะ ตื่นตาตื่นใจแหละ เข้ามาข้างใน ชี้นั่นถามนี่ stop เชียว มีอะไรอ่ะมิลิน ไปดูใกล้ๆสิ ถ้าจะกลัวแหละ
กลัว
เอามาหาป้าเร็ว เฮ้ย เออ น่ากลัวเหมือนกันนะ เขาเรียกตัวอะไร ใครรู้บอกหน่อยนะ เอาเดินแบบกล้าๆกลัวๆแหละ เห็นอะไรไหม นั่นเสือไง อ๋อ เขาสตาร์ฟไว้ เอามิลินไปต่อ อีแม่พาไป โอ้โห มุมนี้ใช้ได้เลย เป็นน้ำตกเหวนรก สีสันสวยงามเชียวแหละ งงละสิ ทำไมแสงสีมันสวยๆ แหมเดินคล่องชนะ เอ้าเพิ่งชมไปแบบแบบล้มซะละ มิลิน แม่เรียกไปดูตัวอะไรก็ไม่รู้ ไปไปไปดูสิ โอ้ย ตัวกระสั้น เอาอีแม่อุ้มหน่อย นั่นไง นั่นไง นั่นมันควายใช่ไหม ฉันเป็นกวางจ้ะ ดูให้มันดีๆ เดี๋ยวก็งับซะเลย ถ้าจะชอบแหละ คงไม่เคยเห็น อยากดูต่อ แต่มันเย็นแล้วลูก กลับบ้านเถอะ ขากลับก็แวะถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง วิวมันสวยน่ะ แดดมันก็สวย น้องมิลินก็งอแงไม่หยุด คงง่วงแหละ ดูทำหน้าเขาสิ
อยากไปอีก
คลิปจบละ ก็ขอให้เพื่อนๆมีรอยยิ้มนะ แล้วก็อย่าลืมออกมาเที่ยวกันล่ะ ไทยเที่ยวไทย
กดติดตามให้น้องมิลินด้วยจ้ะ